สถานการณ์น้ำท่วมนะคะในพื้นที่ต่างๆกันค่ะคุณผู้ฟังซึ่งเราก็คงจะได้ติดตามข่าวสารกันมาแล้วนะคะในช่วงนี้นะคะนอกจากจะมีน้ำท่วมในพื้นที่ของภาคเหนือแล้วนะคะคุณผู้ฟัง แถวทางภาคอีสานของเราเนี่ยตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบกันแล้วนะคะอยู่ทางหนองคายนะคะทางจังหวัดเลยหนองคายทาง อุบลราชธานีที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงนะคะคุณผู้ฟังซึ่งตอนนี้เนี่ยระดับแม่น้ำโขงเนี่ยก็เพิ่มขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการ การดูแลพี่น้องผู้ประสบภัยนะคะซึ่งก็เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการประชุมนะคะซึ่งนายอนุทินชาญวีรกุลค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะเป็นประธานในการประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์อุทกภัยและการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางนะคะโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดแล้วก็สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดทุกจังหวัดร่วมประชุมนะคะในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ของเราพร้อมกับทางปภนะคะแล้วก็นายอำเภอทุกอำเภอเนี่ยก็ได้มีการร่วมประชุมเช่นเดียวกันนะคะผ่านทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะคะซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยหลายจังหวัดในพื้นที่ของภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมไปถึงภาคกลางประสบกับสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดเชียงรายจังหวัดริมแม่น้ำโขงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะที่ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ส่งผลให้สถานการณ์อุทกภัยขยายวงกว้างจนถึงขณะนี้นะคะสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่สิบสองจังหวัดนะคะได้แก่ เชียงรายแม่ฮ่องสอนน่านตากสุโขทัยพิษณุโลกเพชรบูรณ์หนองคายเลยอ่างทองนครพระนครศรีอยุธยาปราจีนบุรีเนี่ยรวมสามสิบเก้าอำเภอหนึ่งร้อยแปดสิบสองตำบลเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดหมู่บ้านประชาชนได้รับผลกระทบมากถึง สามหมื่นเจ็ดสิบสอง ครัวเรือนนะคะซึ่งทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิศาสตร์ภูมิสารสนเทศนะคะคาดการณ์ในช่วงเดือนนี้ปริมาณฝนเนี่ยยังคงตกหนาแน่นนะคะและเพราะว่าได้รับอิทธิพลจากพายุหมุนเขตร้อนซึ่งก็อาจจะเคลื่อนผ่านหรือว่า เคลื่อนเข้าใกล้ประเทศไทยก็ทำให้เกิดฝนตกหนักในบางพื้นที่เมื่อสมทบกับพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมแล้วก็ปริมาณน้ำที่สะสมในพื้นที่อาจจะทำให้เกิดสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและก็น้ำล้นตลิ่งได้นะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะซึ่งท่านอนุทินก็ได้บอกนะคะว่านายกรัฐมนตรีและรัฐบาลเนี่ยก็มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ประสบกับสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นแล้วก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนจำนวนมากจึงได้มีการสั่งการเร่งระดมช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะโดยเฉพาะโดยด่วนเลยนะคะโดยเฉพาะงบประมาณในการช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยนะคะถ้าหากว่าจังหวัดใดงบประมาณไม่เพียงพอให้รีบดำเนินการขอขยายวงเงินทดลองราชการสำหรับพื้นที่ที่น้ำท่วมท้องถิ่นนะคะน้ำท่วมลดลงนะคะก็เริ่มคลี่คลายแล้วนะคะก็ได้สั่งการให้ทางปภนะคะประสานกับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งสำรวจความเสียหายของครัวเรือนพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะฟื้นฟูแล้วก็เยียวยาประชาชนให้เร็วที่สุดนะคะพร้อมกับเน้นย้ำในเรื่องของแนวทางการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเลยนะคะทั้งในส่วนกลางแล้วก็ในระดับพื้นที่รวมถึงกรุงเทพมหานครก็เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยต่อไปเพื่อที่จะลดผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ให้จังหวัดที่ยังคงมีสถานการณ์อุทกภัยนะคะให้เร่งให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ติดค้างอยู่ในที่อยู่อาศัยโดยจัดศูนย์พักพิงชั่วคราวรองรับผู้ประสบภัยตลอดจนดูแลในเรื่องของด้านการดำรงชีพนะคะเบื้องต้นให้เพียงพอเหมาะสมแล้วก็พิจารณาความต้องการพิเศษโดยเฉพาะพื้นที่ที่ประสบ ประสบภัยแล้วก็เป็นกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการเด็กแล้วก็ผู้ป่วยนะคะรวมถึงจัดทีมแพทย์เข้าไปดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายจิตใจของผู้ประสบภัยพร้อมกับ ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้ประสบภัยด้วยนะคะสำหรับพื้นที่ที่สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วนะคะก็มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมกับเครื่องมือเครื่องจักรกลนะคะ เข้าไปทำความสะอาดบ้านเรือนแล้วก็เปิดเส้นทางคมนาคมให้สามารถสัญจรได้ตามปกติโดยเร็วประสานสถาบันการศึกษานะคะให้นำนักศึกษาอาชีวศึกษาเข้าร่วมสนับสนุนการซ่อมแซมระบบไฟฟ้าพาหนะบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วนั่นเองนะคะแล้วก็ทางด้านขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็เร่งสำรวจแล้วก็จัดทำบัญชีความเสียหายให้ครอบคลุมทุกด้านทั้งด้านที่พักอาศัยสิ่งสาธารณูปโภคสิ่งสาธารณประโยชน์นะคะซึ่งก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตามระเบียบแล้วก็หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ยังมีการกำชับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับพื้นที่เตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์อุทกภัยในระยะเร่งด่วนในห้วงต่อไปด้วยโดยเฝ้าระวังประเมินสถานการณ์แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้ทราบถึง ความเสี่ยงภัยนะคะสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะแล้วก็แจ้งวิธีการปฏิบัติตนนะคะให้เกิดความปลอดภัยและรวมไปถึงในเรื่องของช่องทางการรับความช่วยเหลือจากทางภาครัฐด้วยนะคะซึ่งก็ ทางด้านของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมก็ได้บอกค่ะว่าทางอวเนี่ยก็ร่วมสนับสนุนทีมปภโดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาเชื่อมโยงข้อมูลในการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารไปยังพี่น้องประชาชนนะคะสำหรับผู้ที่มีเครื่องมืออุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นโดรนนะคะก็จะช่วยเสริมการวิเคราะห์ข้อมูลสถานการณ์ในเรื่องของภัยได้ผ่านวอลลุ่มศูนย์ปฏิบัติการสถานการณ์น้ำท่วมอวนะคะกับกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติได้เป็นอย่างดีนะคะนอกจากนี้ค่ะอวก็ยังมีครูนักศึกษาทีมช่างที่พร้อมจะหนุนเสริมการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยสำหรับท่านใดที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะจากสาธารณภัยสามารถแจ้งเหตุแล้วก็ขอความช่วยเหลือได้ผ่านทางไลน์ปภรับแจ้งเหตุหนึ่งเจ็ดแปดสี่นั่นเองนะคะซึ่งทางด้านของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราค่ะอย่างที่บอกกันไปนะคะว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะคะพร้อมด้วย ทางปภนะคะทางปลัดจังหวัดรองผู้ว่านายอำเภอหัวหน้าส่วนนะคะในส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้ร่วมประชุมเพื่อที่จะรับทราบในเรื่องของนโยบายติดตามแล้วก็วางแผนเพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยในห้วงต่อไปซึ่งก็สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็ลดผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะให้น้อยลงที่สุดนั่นเองนะคะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟังเนื่องจากมีสถานการณ์น้ำท่วมในหลายๆพื้นที่นะคะในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราเนี่ยก็มีหลายหน่วยงานนะคะมีการเปิดรับบริจาคนะคะเพื่อที่จะนำเอาเงินและสิ่งของไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายนะคะในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะคุณผู้ฟังซึ่งก็ได้มีการเปิดรับบริจาคเช่นเดียวกันนะคะซึ่งในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ของเราค่ะนายนฤชาโคสะศิวิไลนะคะก็เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะคะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยชาวจังหวัดเชียงรายนะคะซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์ของเราก็เชิญชวนร่วมบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดเชียงรายไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มอาหารแห้งเสื้อผ้ายารักษาโรคนะคะซึ่งรับบริจาคอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหอประชุมจังหวัดบุรีรัมย์ที่ศูนย์ราชการจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะตั้งแต่วันที่สิบสี่ สิบห้าและสิบหกค่ะวันนี้วันสุดท้ายนะคะเชิญชวนทุกท่านไปร่วมบริจาคกันได้ค่ะที่บริเวณหน้าหอประชุมจังหวัดศูนย์ราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะคะศาลากลางจังหวัดหลังใหม่นั่นเองนะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดบุรีรัมย์ ศูนย์ สี่ สี่ หก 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 ห้า ห้า หก ถึง เก้านะคะแล้วก็ในส่วนของ เทศบาลเมืองบุรีรัมย์ค่ะเมื่อวานนี้เนาะในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาที่ถนนคนเดินเซาะกราว Walking Street นะคะทางเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ก็ได้มีการร่วมกับชมรมนักร้องนักดนตรีและชมรมเครื่องเสียงจังหวัดบุรีรัมย์เปิดรับบริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มข้าวสารน้ำดื่มอาหารแห้งยารักษาโรคผ้าอ้อมสำเร็จรูปอาหารสัตว์เช่นเดียวกันค่ะที่บริเวณเวทีถนนคนเดินเซาะกราวโดยร่วมบริจาคกันช่วงวันที่ สิบสี่ สิบห้า ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ ร่วมบริจาคกันที่เวทีถนนคนเดินเซาะกราว Walking Street เนาะช่วงวันที่ สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ยังคงเปิดรับบริจาคอยู่นะคะไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ค่ะที่เทศบาลเมืองบุรีรัมย์ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆทางเทศบาลเมืองก็อยากจะไปร่วมบริจาคตรงนั้นก็สามารถไปได้เช่นเดียวกันนะคะเปิดรับบริจาคถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนค่ะ